สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์เช้านะครับไม่ใช่ดาวโจนส์เช้าดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์เช้าหยุดนะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้จะมีทุกวันนะครับออกทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดนะ เสาร์อาทิตย์อะไรก็ออกหมดเลยไม่หยุดเลย จะออกเวลา สองยามครึ่งเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเรียกให้ท่านได้ลุ้นๆกันนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม กดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดนะครับ ท่านที่กดถูกใจก็เป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับมาชมกันเลย ห้าหกนะ สี่ห้าหกนะครับ ห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าครับ สี่ส่วนหกนะครับ หกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกสองสองหกครับ อย่างนี้นะ ส่วน ส่วนตัววิ่ง วิ่งกับลูดนะครับ ก็ห้ากับหกนั่นแหละ นะครับประมาณนี้นะตัวรองคือสี่นะครับ อ่าตัวรองคือเลขสี่นะ ชนชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ ชนชอบชนกับใครเหรอชอบกับใครเหรอสงสัยใช่ไหม ห้ากับหกมีใครให้ไหม ดูสำนักอื่นด้วย หรือว่ามีสี่ หรือว่าตัวรองสี่ถ้าเกิด นั้นก็วิธีการนะ ส่วนห้านี่ก็ตามนี้ ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกสอง หกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองนะครับประมาณนี้นะครับ ฟันธงเหรอ ฟันธงที่ห้านั่นแหละเลขคี่นะ ฟันธงที่ห้าเลขคี่นะครับ ครับ ครับ ชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นกันไปนะครับประมาณนี้นะครับ มีทุกวันไม่ต้องกลัว ไม่ทันรอบนี้ก็เอาวันวันหลัง ประมาณนี้ชนชอบก็จัดนะครับ เพราะว่าช่อง vip tammada จะเน้นที่ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้ เที่ยงคืนครึ่งใครยังไม่นอนก็มาลุ้นนะครับใครนอนแล้วก็ไปลุ้นตอนเช้านะครับเดี๋ยวนอนไม่หลับมาลุ้นตอนกลางคืน ไม่ว่าจะ ไปต่อหรือไม่ไปต่อก็นอนไม่หลับอยู่ดีล่ะดีใจก็นอนไม่หลับเสียใจก็นอนไม่หลับประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับขอขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ